ต่อมา กรณีได้รับแจ้งคำวินิจฉัยของ กกต.ท้องถิ่นให้ดำเนินการเพิ่มชื่อบุคคลในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง กรณีมีการร้องคัดค้านการถูกถอนชื่อ จะต้องดำเนินการดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้เพิ่มชื่อลงในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ชุดที่ใช้สำหรับการตรวจสอบและหมายเหตุลงคะแนน ด้วยวิธีการเขียนชื่อและรายการเพิ่มเติมต่อใบสุดท้ายของบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง พร้อมทั้งบันทึกสาเหตุของการเพิ่มชื่อไว้ในช่องหมายเหตุ โดยให้ประธานกรรมการเนี่ยลงลายมือชื่อวันเดือนปีกำกับไว้ แล้วเก็บคำวินิจฉัยของกกต.ท้องถิ่น ที่ให้เพิ่มชื่อไว้เป็นหลักฐาน ทั้งนี้ให้นับเพิ่มเป็นจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้นด้วยนะครับ สอง บันทึกการให้เพิ่มชื่อไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สถพทห้าทับสาม นะครับ